เอาขอแสดงความดีใจเนาะ ได้ที่สามไปนี่แหละ
ที่สามครับที่สาม
ครับ สบายดีทุกคนคือมื้อนี้ เฮา สิขึ้น เมื่อผู้แหละ แข่งกับคู่หูแต่ว่าพ้นนี่สีครึมๆได้แต่บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่ตก อ้าวตอนนี้เฮารอด พานเฮียงเพิ่นมานะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันออกทุกคน คือมื้อนี้เฮาสิขึ้นไปแข่ง ระยะทางนี่ประมาณ เจ็ดสิบกิโลเมตรแต่ว่าเฮา เอารถไถไปบาดนี้ พานเฮียงเพิ่นโทรมาแล้วนะ โอ้จนแปดกะโมงเพื่อสิได้ไป โอ้ย นั่งถ่าจนเมื่อย ไปใช้
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้าน บ่คืนหมอผู้
นาพุ่นแลพูนเขาเลี้ยงพุ่น
โอ้
เดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
เดี๋ยวก่อนเมื่อบุญเมื่อบุญ
เมื่อบุญโอ้ เอา โอ้
มาส่งพ่อใหญ่จ้อยมื้อนี้
เออ
พ่อใหญ่จ้อย
เพิ่นบ่ได้เมื่อยามบ้านดนเนาะ
ดนมาแล้วอยากเมื่อบ้าน
เดือนหนึ่งเดือนปลายบ่จ้ะ
สิเว้าเรือน
บ่แม่น
เรามาตั้งแต่ข่อยดำนา
โอ้
เราจะดำนาซอยข่อย
แต่ข้าวยังน้อยนี่มาเล่นได้นี่แล้วนี่หวยเอาดีได้นะพานโอ้ย มันสิเอาตัวน่ะเป็นหวยทางนี้แล้ว เยียบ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  ขับเคลื่อนปลอดภัยไปใช้ไปกันรถไถคู่ใจพันนี้อย่างนี่ โอ้ย ดีแต่ว่าฝนมาตกเนาะ ฮู้ก่อยคิดว่าฝนจะตกแล้วก่อยว่า ทางนี่บ่ว่าแต่ทางบ้านเฮาเนาะ เปื้อนเบิดเพื่อสิฮอด แดดเที่ยงเพลแล้วนี่บ่ทันฮอดใช้ ทางมันก็ค่อนข้างยากเลยนะ อีกจุดประสงค์หนึ่งเฮากะ ขับรถไถไปและอ้ายเพิ่นมาหับ
โอ้ สิเข้าได้มื้อ
เออ ไปไปไป นี่แหละเขาจังหู หลังจากเขาเดินทางมา เขาเดินทางมาได้ระยะหนึ่งตอนนี้เขากับเข้าเขตเมืองวาปีแหละ คือตลอดเส้นทางที่เขามานี่มันสิมี สองทางข้างทางนี่มันสิมีธงไฮธงหน้า บางธงบางบ้านกับเขากระถอกแต่บางบ้านก็กำลังซุ่มได้นี่คือ งามเขาแถวนี่ โอ้ ยังอีกว่าพ่อพุทธไดนี่ก็ฮอด ทางใหญ่ล่ะนี่ นี่คือเป็นทางคอนกรีตระหว่างหมู่บ้านนะ เหยียบบาดนี ระยะทางที่เขามาจากบ้านนี่ ก็ประมาณอยู่คือ สิบกิโลนะแต่ว่าทางมันก็ค่อนข้างยาก ยังอีกบ่พอเท่าไรนี่ก็ฮอดทางดำเลยแหละ คือหมู่บ้านแถวนี้ทุกคน นอกจากเขาสิเฮ็ดหน้าปีแล้วเขายังเฮ็ดหน้าปังได้ หลังจากเก็บเกี่ยวเขาหน้าปีแล้วแหละเขาก็กาเกียมเพื่อสิลงมือรอบช่องคือเฮ็ดหน้าแซงอะไรบ้าน นายพรานเดินนี่นี่คือคลองระบายน้ำเพราะว่าจุดจุดนี่ก็ มันเป็นแม่น้ำอีกชายหนึ่งที่มีชายแม่น้ำใหญ่นะและเพิ่นสิ เอาน้ำขึ้น นี่ คือคลองน้ำ ไปโชคดีโชคดี
โอ้คะแนนมันบ่นักบ่ไหน
เอา ตอนนี้ก็ฮอดบ้านพ่อใหญ่จ้อยแล้วแหละ เราไปอยู่น้ำพานเฮี้ยงก็จะเขาว่าเดือนปลายสองเดือนเราก็เลยมายามบ้าน ก็บ่กว้างบ่ไกล คือนี่ก็เป็นอีกสถานีขนส่งนะระหว่างแขวงสาละวันเฮากับรถกับบ่หลวงบ่หลาย แต่ตอนนี้ ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วแหละสิเข้าบ่ายสอง ทีมงานเฮากำลังเริ่มกะเกียมลงยังอีกบ่โดนก็คือสิฮอดแหละทุกคนคือ นี่ก็เป็นอีกบุญหนึ่งที่ว่าเป็นบุญแรกคนก็ก่อนข้างหลายก็ฮอดสถานที่เขาแข่งเรืออะไรนะคนคนก็หลายเด้ นี่ แต่ว่าผ่านเฮี้ยงไปอีก ทางหนึ่งนะแต่ผู้สาวนี่ก็หลาย ขายสิ่งขายของพุ่น
ไม่เด้อ เขาแล้วออกบ่ได้
โอ้โหดว่าคนนะ สองพังเช่นี่บอกว่าสิเป็นพังนะก็คืออีกพังหนึ่งหลายคนเอาหลังจากเขาจอดรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเขาก็สิพาทุกคนไป เบิ่งไปชมบรรยากาศการเป็นบอลผากรถใด
นี่ช่วง
เฉพาะรถจักรนะส่วนรถใหญ่ก็สิอยู่โซนใน และก็สองภาคพังนี่สิมีคนขายสิ่งขายของมีทั้ง รถชิงซ่ามาหมุนครบชุดบ่ว่าสิเป็นชัดปรุงเป้าอิหยังมีเบิด แต่น่าเสียดายคือวังเสาสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยและก็เฮ็ดให้ ทางไปมากหันเปื้อเปื้อนทุกคน แต่ก็ยังดีได้ ถึงฝนสิตกหลังจากมันหยุดแล้วก็ คนนี่แน่นหนานะพูดบ่ว่าสิเป็นผู้แสกผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่ มาเบิด นี่คือปรุงเป่าเฮา ไป พูด บ่ว่าสิเป็นห่านขายปืนขายหยังมีเบิด สองภาคฟังนี่คนนี่สิแน่นหนาว่ามันก็อีกเป็นบุญหนึ่งที่ สอดกันมาแต่รุ่นปู่ย่าตายายนี่ คน โอ้โบดว่าคน โอ้ย ทางพังน่ะเต็มเลยนะสองภาคฟัง เอา คือพ้นน้ำก็สิค่อนข้างหลายนะเพราะว่าพ้นมันตกแต่ว่านนี่ทุกคนและมันก็เฮ็ดให้น้ำเชี่ยนเพิ่มขึ้น และก็ไหลเชี่ยวนะ พ้นพ้นก็หลาย สำหรับสีพายยิ่งก็ผ่านไปทุกคน โอ้ย อ้าวตอนนี้ เฮือกำลังมานะคือหนุ่มสาละวันกับราชาสปอร์ต เอา พูด กำลังแข่งกันมา โอ้ยกินขาดเลย
อ่า เอาเส้นใจไป เอ่อเพื่อนสามสิบห้าสี่พายเนาะทุกคน เอ่อเป็นเป็นฝากเบื้อง
เบื้องฟ้าเนาะ สำหรับ การแข่งเรือ สามสิบห้าชีพายก็ผ่านไปคือ หนุ่มสาละวันเป็นพายชนะไปไปหาเลาะบัดนี้
ไป
เออ โอ้ยโหดว่าทางกระเปื้อนแท้ ไป นี่ บ่ว่าสิเป็นห่านขายเสื้อผ้า เครื่องเล่นเล็กน้อยมีบัดครบชุดนะเอาตอนนี้ หลังจากเข้าห่างกับทีมงานเข้ามากกระด้นเลยนะ เพิ่นมาอยู่ชุดนายพรานนำหากับบ่าวเจกพูด คือตอนนี้กะ การแข่งขันช่วงเฮือก็ยังบ่ทันจบสิ้นนะ ยังสิมีการสืบต่อเพื่อชิงขันรางวัล ในสีพายสามสิบห้าคนเนาะ ไปไปลงลุมเบิง เบิง บรรยากาศสดๆจากริมน้ำเลย ก็คือทีมงานรักษาความปลอดภัยในสายน้ำนะคือปกสเฮาหรือว่าตำรวจเฮาอะไรเวลาเกิดอุบัติเหตุแหละเพื่อนที่สามารถช่วย ลูกเรือได้ทันนะเพราะว่าน้ำมันก็เชี่ยวคือทุกคนเห็นนั่นแหละฝนมันก็ค่อนข้างตกแห้งและเฮ็ดให้น้ำไหลเชี่ยวตามนี่พูด เอาคือตอนนี้กำลังคึกคืนทุกคนคือ หนูทหารแข่งสารวัตรเฮาเนาะคืออยู่พังขวาส่วนทีมทหารแข่งอยู่ฝั่งซ้ายเอ้าโอ้ โอ้พูดกองเชียร์กับเบี้ยบอมเลยนะ เออ เอา เออเออ คุณ เช็ด เสียงวนแซว โหดว่าคน เออไม่พ่ายพง เอาคือการแข่งขันเฮือ ช่วงระหว่าง สีพายสามสิบห้าคนระหว่างทีมงาน พี่น้องทั้งพัง เพื่อนบ้านเฮาคือพังไทยกับทหารแข่งก็ถือว่าสำเร็จคือรอบนี้ระหว่างที่พ่ายที่แพ้ไปแล้วตอนนี้นี่ระหว่างหนุ่มสารวันสิชิงชนะ ชิงเอาที่สามนะแต่บ่ฮู้ว่าไผสิชนะคือ หนุ่มทั้งพัง ไทยเฮานี่เอ้าโอ้โอ้ บรรยากาศก็คือคืนช่องพังแม่น้ำสายเชโดนทุกคน เอาถือว่ารอบ ชิงชนะเลิศที่สามก็ สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วทุกคนก็คือ สีพายทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทยเฮาเป็นผู้ชนะเนาะคือทีมงานจาหลอดเฮาก็ขอแสดงความ ดีใจนำ ต่อไปคือชิงชนะรอบที่หนึ่ง หลังจากนะกะ สำหรับการแข่งเฮือก็สิได้ชิ้นชุดลงแต่ว่าตอนนี้ก็เฮือสีพายเฮือเฮากำลัง สิขึ้นนี่ คือ ทีมงานทางอุบลเฮาชนะชิงได้ที่สาม นะ นี่ พูด นี่คือทีมสามสิบห้าสีพาย คือพี่น้องทางฝั่งไทยเฮาเนาะทีมอุบลเฮานี่ ก็ถือว่าแพ้ให้กับทีมงาน ทหารแข็งสาละวันเฮา สำหรับทีมนี่นี่ ทีมงานนี่แพ้ให้ทีมงานทหารคือทีมงานสีสมเฮาเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันตกหรอกทุกคนยัง ได้ที่สามถือว่าการแข่งขัน สีพายสามสิบห้า คนเนาะระหว่างทีมพี่น้องทางพังไทยและก็กับทีมงานแข่ง ก็ถือว่า ดูเดือดทุกคนแต่ว่าก็ยัง แพ้ให้ทีม งานทหารแข่งสาละวันเนาะก็บ่เป็นหยังคือที่พี่น้องทางฝั่งไทยก็เฮ็ดสุดความสามารถแต่ก็ บ่สามารถที่สิชนะเอาทีมงานทหารแข็งสาละวันเฮาได้เอา เอาขอแสดงความดีใจเนาะ ได้ที่สามไปนี่แหละ
ที่สามครับที่สาม
ครับนี่แหละทุกคนกีฬามัน ก็มีแพ้มีชนะเป็นธรรมดา แต่ว่าเวลาตอนนี้ก็ค่อนข้างใกล้สิค่ำเลยนะประมาณห้าโมงกว่าสิเข้าหกโมงเลยแหละ แต่ก็การ ช่วงเฮือก็ยังบ่ทันสำเร็จเสร็จสิ้น
บางทีบางยาเขาชิงที่สามอ่ะ วันนี้เขาชิงแชมป์เรือน้อยวันนี้
เรือน้อย
แสดงว่ายังเหลืออีกสองทีมหรือสามทีม
เหลือเหลือสองเที่ยว
สองเที่ยวคือ
เที่ยวชิงเรือน้อยก็เที่ยวชิงเรือใหญ่
เรือใหญ่โอ้
โอเคโอเค
เอา
ยังอีกสองเที่ยว
ถือว่ารอบต่อไปสิบสองสีพาย แล้วก็แมน
แม่
เออเอาแต่ว่าเวลาก็ก่อนขามข้างเลยเนาะนายพรานเนาะ อืม เอาตอนนี้เฮือกำลังมาทุกคนสามสิบห้าสิบห้านะคือชิงเอาที่หนึ่งคน กองเชียร์นี่กระช้องผากฟังคึกคืนเลยนะเอา เยียบ เอา เออ เออ กินไปขาดเลย นี่ อ้าวคือบางยานี่รอบชิงชนะเลิศทุกคนคือระหว่าง ทีมงานแข่งชาละวันคือ และก็ทีมงานแข่งสวรรณเขตคือสีไพ่ นั่นถ้าใช่กับทหารแข่งเฮานะแต่ว่า ทหารแข่งชาละวัน เสียให้ทีมงานแข่งสวรรณเขต ถือว่า เอาชิงชนะที่หนึ่งได้เป็นที่เรียบร้อย เนาะเอาถือว่าตอนนี้ สำหรับการแข่งเฮือประจำปีของแข่งชาละวันเฮากะ สำเร็จเช็ดชิ้นไปที่เช็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนคือระหว่างทีมงานแก้วมังกรแข่งสวรรณเขตกับทีมงานแข่งชาละวันเฮาคือ ทหารแข่งเฮากะ เสียเปรียบให้ทั้งสวรรณเขตเป็นทายชนะได้ที่หนึ่งไปครองแชมป์สำหรับปีนี้แข่งเฮือประจำปีสองพันยี่สิบห้ากะสำเร็จเช็ดชิ้นเป็นที่เรียบหลังจากการแข่งเฮือกะสำเร็จเช็ดชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแหละทุกคนแต่ว่ามื้อแรกนี้ยังสิมีการ คบงันตลอดคืนคือประมาณทุ่มหนึ่งแหละสิมีการไล่เฮือไพ่ลอยกระทงนะ แต่ว่านายพรานคือสิบ่ได้มาแหละแหละนี่แหละทุกคนเพราะว่าอีกจุดประสงค์หนึ่งเฮากะ สิเมื่อผู้และเฮือนอายเฮานี่แหละ บ่อยากใกล้จากพี่น้องเวลาผันมาไล่บ่อยากใกล้จากเจ้าเวลานั้นผันไล่นี้สำหรับวิดีโอนี่ก็บ่มีหยังหลายทุกคนพอกันในวิดีโอหน้านะบาย